สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จองกันด่วนๆเลยนะครับผมกับ Toyota Fortuner 2.7 V ปี 2011 หายากมากๆครับ มือเดียวป้ายแดงสีดำทรงสปอร์ต ราคาเงินสดไม่บวก VAT 479,000 บาทเพื่อนๆ รถสวยมากๆครับ ไมล์110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง โอ้โหครับ คันนี้rare item สุดๆ สวยสุดๆครับ หน้าท้ายเดิมๆนะครับ ประวัติดีมากๆครับ คันนี้สวยๆเลยได้ไมล์น้อยนะครับ ได้ทรงหน้าแชมป์ด้วยนะครับเพื่อนๆ เกียร์ออโต้มาด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอ้โห คันนี้ขับ 2 นะเพื่อนๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ใครสนใจนะครับรีบเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะฮะ ใครสนใจอยู่ไกล กลัวไม่ทันก็จองเข้ามาเลยครับ จองผ่านบริษัทเท่านั้นนะครับ แล้วก็นัดวันมารับรถมาดูรถมา test รถได้เลยนะ ส่วนใครที่จะจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มครับ จัดให้ทั่วประเทศเลยนะครับ 0885845375 ครับ